สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนใกล้ๆไกลๆก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ ได้เดินทางมาฮอด วัด สว่างหัวนาคำ ครับมาเที่ยว เอาบุญครับมาทำบุญวัดสว่าง หัวนาคำก็เดินทางมาฮอดแล้วครับมาจากบ้านสังแปนตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร กำลังเดินทางเข้าไป ในศาลากราบพระ ประมาณนี้ครับ ลงมา นี่ก็คือ เป็นซุ้ม ลมเพิ่นครับเป็นคันยูครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่คือศาลาเพิ่นครับศาลา สวยงามครับสวยงาม วัดสว่างหัวนาคำ ศาลาทานบารมีครับ ศาลา ก็เบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ
เจ้าถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวยังถ่ายหรอก
เจ้าถ่ายคลิป เจ้าว่าเขาในคลิปแล้วมั้ง บอสถ่ายรูปงามๆเลยเนี่ย
นี่คือ วัดสว่างหัวนาคำ
งามต้องยืนตากแดด
ครับ ลูกหลานกลับมา เที่ยวมาเอาบุญทำบุญครับ
ทอดแล้ว หัวนาคำว่าจะถ่าย หัวล้าน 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 หัวเลยอ่ะ หัวล้าน ถ่ายไปนะ
ครับพี่น้อง <coughs> นี่เป็นต้นหยังครับ เป็นเพียนเคยได้เห็นได้รู้หรือเปล่าครับ นี่เป็นเรื่องต้นซ่อนเงินครับ นี่คือต้นซ่อนเงิน เป็นไม้ประดับครับ ตกแต่งงาม งามครับงามงามเป็นตกแต่ง นี่คือวัด สว่างหัวนาคำครับผม ครับเพิ่นได้ใส่ เป็นต้นซ่อนเงินมาประดับเป็นต้นดอกไม้ครับ ฮอดแล้วหัวนาคำ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้อง ศาลาเพิ่นก็ สวยงามครับ มีแต่ต้นซ่อนเงินครับเพิ่นใส่เป็นต้นไม้ประดับ